บอกซื่อๆซะ
บ่ได้กิน
ทั้งเก็บของมันกันยังปากเศร้าติงตั้งเทียเลย
ดูเด้อ
เจ้าเราไปปอนสุดปาก
กินจะตอนว่าง
โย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 โอ้ถ่ายซะแล้วเอาสมัคร
อร่อยมากเลยค่ะ แต่ว่ากินได้น้อยนะคะ เพราะว่ามันจะอุ๊
เสียเสีย
สามชั้นก็ไม่กินค่ะ เพราะว่าเรากินปลา
เขาหมดเนาะ
นี่ค่ะ
หัวแบบ
ปลานะคะ
อ่านะไม่เขา
เนื้อสดแล้ว
อย่าเสียงดัง เวลากินนะกินอย่างเดียวอย่าพูด
พ่อแม่ก็เคยไม่ชื่อกินไง
อันนู้นสีไปกันนะ
ให้น้องไม่กินข้าว
นึกว่าหิมะ
คือบอกว่าจะลดหุ่น
ให้น้องกินเนื้อ
ลุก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 
อันนี้บ่กินได้ไหมเพราะว่า
เป็นยัง
น้ำซุปไรห่านขาน้ำซุปไรยังใช่ไหมยับไหลไหลน้ำซุปไหลแล้วมัน
มาเขียบหวานหวานเด้อมาเขียบแซ่บ
เจ้าเบอร์สามชั้นที่หลัก
บอดี้เท
ละมุนลิ้นที่สุด
เออ
เอาชุ่มให้ยัง
มันเหนียวมันร้อน
เป็นยัง
ไม่มันนุ่มมาก
แจ่งนะ
อันนี้ไม่สด
อืมสร้างเดี๋ยวอยู่หันมีแนวกินหลายได้เล็กหน่อย
หนูชอบหมูกรอบเหรอ
เสร็จแล้วก็
หนูกินหมูอะไร อันนี้คือหมูอะไร
อันนี้คือมันไม่คนกิน
อันนี้พี่กินอยู่
มันสดๆเลยนะ
เมื่อกี้พี่กิน
อันนี้รวดแล้ว
ผมไม่กินแล้วแหม
อันไหนหวานอันไหนเผ็ดเอ้ยอันไหนหวานอันไหนขม
อันนี้ผมเลยพ่อกินนี่
อันไหนหวาน
เอาลูกชิ้นมาให้ไม่โอนนะ
นี่เนี่ย
อ๋อลูกศิษย์มันใหญ่
จะเหลือไปหาอยู่สามหน่วย
ไม่ว่าหัวดิ
โอ้อันนี้สื่อตะสวนนะปุ่มสวน
สมองอะไรมันแข็ง
ครูเตอร์ตับที่เธอชอบไง แต่มันซื้อแต่เมื่อเช้านะ
พี่
แต่ลูกชิ้นเสียเลยจักสิบีออกยังจะไปกินบ่โลด
หนูเอา
เออเจ้าโมงบนหลด
โอ้บ่แม่นแล้วบ่มีแขวกัดลืม
อุ้ยโมงบดอีอุ้ยขอยังได้แบ่งเคืองอยู่ด้วยพออด
เอาลูกสี่ก็นั่งมากินฮะ
เอาพี่นุชไปใส่อะไร
อาเซียวหวาน
เลขพี่นุชไปใส่อ่ะ
ที่แม่ยังไม่กินเลย
เอาอันไหนหวานครับพ่อ
พี่นุชมากินหมูกรอบ
นี่แต่แล้ว
เอามากไหมมากเลยเหรอ
ไม่มากผมแบบพอดี พี่นุชอุตส่าห์คอยต้องไหวบอคอยหาตอนเมื่อกี้มันมูนี่นี่
แขวบ่กินน้องเราอ่ะ
บาลอไปหรอกยิ้มได้อันรถแล้วเพิ่น
ขนมจีบก๋วยเตี๋ยวอันอันอีหยังบักหลายนึง
ว่าว่าให้ถามเลยเถอะตอนเอาแต่งหน้าเท่าอย่างเราท่านเท่าติงจังเทียอยู่ปากเราโอ้ซื้อซะ
บอกไปด้วยป้าป่า
โอ้ซื้อซะ
บ่ได้กินดูเด้อ
ทั้งเก็บของมันกันยังปากเท่าติงตั้งเทียเลย
เจ้าเราไปปอนสุดปาก
กินจะตอนว่าง
อันยุ่งเสียกับว่าท่าน
กินแต่ตอนว่างก็ได้ว่าง
กินเบอร์อะไรเนี่ย
ตลอด
ขั้นยุ่งเสียกับกินไม่ได้
อันนี้อร่อยไหม
ซีไว้ยุ่งเสีย
เธอกินเบิร์ดเลยเนี่ยเหรอ
ขนมจีบก๋วยเตี๋ยวเอียงอันไหนหันบักลายนึงออกมาเบิดเลยกินนั้นเบิดเพราะว่ามืออื่นก็บ่กินแล้วมืออื่นก็สั่งแนวใหม่
บ่ทันเราติ่งแค่เทียบไปหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกให้
เอาเลย
กินอะไรเล็กมากินหมูกรอบเร็วเล็กจะกินอะไรลูก
พูดทั้งนั้น
พรุ่งนี้ตื่นมาทานกับข้าววันนี้ตั้งแต่เที่ยง
เออเอาเลยไปกินไข่ต้ม
กินแม่
กินก่อน
เนี่ยกูไม่กินเบิร์ด
เอา ไม่ได้มาใส่ชุดนอนเร็วจัง
ใช่มาจากบ้านนี่จะใส่ไหม
เอาอ๋อมันใจไม่ได้ทำบุญแล้วแล้วแต่ว่างานมันเด่น
บ้านจะใส่ไหม
ขอบคุณ FC นะคะ สวัสดีค่ะเอาคือสิมาซุ่มไก่ใครเนี่ยแห้งหนาสุดอยู่
เอฟซีมาฝากลนหลามหลังเวที
เราเบิ่งหาดูเนี่ย
สายจวด
แม่หลังเวทีกับตอนนี้มันก็ไม่ต่างกันหรอกรู้นี่สิขึ้นเวทีแบบสวย
เอาปกติหนูก็สวยอยู่แล้ว
อะไร
อันนี้อร่อย
เดี๋ยวมาแอปฟูเตอร์
บ้าน้ำตาลไม่ได้ทำอะไร
ห้ามเล่นกับหนูเองนะ
ไม่อยากจะมา
มา
เอาไม่ไม่แจงไม่ไม่แจงไหมอะแตงกว่า
นี่ไงในนี้แม่กินอยู่
กินไม่ถูกหมู
เพราะว่าแม่ลดหุ่นแม่กินแค่แตง
หรอไม่หนูเห็นแม่สดอยู่บาปมาก
สดหยัง
เอาเอาเลนมาดิ
เลยเนี่ยกินไม่แตงจริง
ก็บักเขียบนี่แม่กินบักเขียบเบิดสองหน่วย
หนูก็ลดหุ่น
นี่นู่น
นี่หมูกรอบคุณชัย
ไอ้ผู้หญิงก็ได้กันก็พูดถึงได้
หมูกรอบคุณชัย
มากิน มากินสักวันยังไปอาบนี่เร็ว
กินก่อนเลย
คอยบอกเรียกอยู่ว่าเดี๋ยวให้ฟังกินเดี๋ยวให้
เพื่อนจะไปอาบที่เราก็เลยบอกว่า
กินก่อน เราก็บอกเมื่อกินน้ำข่อย
ๆหุ่นซุ่มขนมจีบซุ่มอย่างเต็มอยู่
กินบางร้านนึงเนี่ยผมเพิ่งคนซื้อมา
บ่บ่
หนูขยันนะคะเหรอหนูขยัน
หมูกรอบคุณชัยไอ้ที่
โอ้กูลืมเชื่อ
อันตอนมากินลาบเนี่ย
พ่อมากินลาบ
ต่อค่ะ
ไม่ต้องค่ะมากินลาบค่ะ
พี่น้ำตาล
พ่อมากิน
พี่น้ำตาลสวัสดีจ้าพี่น้ำตาล
ลาบก็ใส่แอนสามสิบกีบลายไปตาแซ่บตาแซ่บ
เออมันมันแบบพลอย
บ้านเขาไปทำยังไงอยู่
แบบพลอยหรือเปล่า
บ้านเขาไปทำยังไง
โอ้
นั่งเอาซื้อๆนั่งนั่งคือเอียงนั่งเราไปเลย
อีหลี
พี่น้ำตาลจ้าจ้าพี่น้ำตาล
แม่ถ้าเราบอกผมเป็นไอ้อีเก้คอยบอกว่าเพลงกับผมไปอีเก้บอกยังตกขี้ตม
จะได้กินมาอยู่
ลิตนลูกสาว
พูดเถอะค่ะมีน้ำที่ผมลูกขอน้ำนะครับไปอย่าง
มันมายางลัดหนารถ
ขี่ครับไม่เกี่ยวขี่มาไหน
มันมายางลัดหนารถคู่เตอร์รถยกอีแพ้มันจะไปใส่อันมีน้ำบะขันตกกี่ถุง
ทำไมเด็กเราซื่อบื้อจัง
เอาก็เด็กเนาะ
ดาราสาวยังไงคือตัวกี่ตุ่ม
เจ้ากี่ตัวไม่ขี่หรอกครับว่าสีดำดำ
กี่ตัวมันไม่ถูก
รถจะต้องผีมึงนางมาจันอันนี้น้ำมาค่ะ
เออลิโตนลูกสาว
อันนี้ตัวนี้เลยแต่อย่างหัวฝั่งเนี่ย
ไม่เห็นนี่เลยก็บอลที่เราได้สูตรมาอยากได้สูตรแบบนี้ประจำ
เอออยากได้สุด
มันง่ามมาทำจะลูกแล้วเดี๋ยว
แก้วละห้าร้อย
อยากได้แบบนี้มันสวย
เดี๋ยวเจอ
แต่ก่อนหนูเป็นนะตอนนี้หนูไม่เป็นแล้ว
เป็นอะไร
เป็นแทน
แล้วหนูมีน้องเพลงมาเป็นน้องหนูแล้วไง
จ่ายด้วยแก้วละห้าร้อย
ป้ามา
อะไร
ถือกล้องก่อนเอาน้ำมากินหน่อย
เข้าไหม
ถ้าเวฟร้อนๆอาจจะกินได้
ว่ากินแล้วมันปวดแต่กินมันก่อนร้านที่สุดนะ
โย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 โอ้ไถ่ซะแล้วเอาสมัครกันให้มันให้หูหนูเนาะ
เจ้าเอาเห็นอย่างหวะ
มันบอกอีหยังอยู่
เจ้าละว่าเยี่ยวเยี่ยว
มาเว้ยที่ออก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 หมดเว้ยหากวนให้หูหนู
เจ้าละว่ากันจะมาบอกว่ามาสมัครดอก
โมเห็นไหนพี่น้องนอนแล้ว
นอนทางไหนลงมาอยู่เมืองหัน
ลงมานี่เอ็นมาเคลียร์ดิ
เป็นยัง
เนี่ยออกน้
อย่างนั้นเกิดบริการนะลูก
หนูว่ามากินผักไง
ำลูซี่ออกมาคุยกับกูแล้วมึง
แม่
กินมากนะไม่ได้กินเขา
เยอะมากนะคะ ก็คือแบบอร่อย
ว่าจะไม่กินเลย
ช่ำ
ยูทูบยูทูบปาเตมี่
คือปฏิ
โป่งคนละ
ๆว่าบอกไปให้ยังเขาเป็นคนไปจองไปเห็ดอยู่สัญญา
ยูโป่ง
อย่าง
ใช่ครับ
อย่างไร
แจกผู้หญิง
อะไร
สร้างเจ้าแล้ว
บอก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 นอนดีกว่า
อย่าง
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อร่อยมากค่ะ
เอียงกินน้ำจิ้มซีฟู้ด
เนี่ยสามชั้นเนี่ย
น้ำชั้นกระดูกมัน
มันมากับสามชั้นเนี่ย
เรียนไง
มันมากับสามชั้น
อร่อยไหมคะคุณเตอร์
อร่อยมากเลยค่ะ แต่ว่ากินได้น้อยนะคะ เพราะว่ามันจะอ้วน
เสียเสีย
สามชั้นก็ไม่กินค่ะ เพราะว่าเรากินปลา
เขาหมดเนาะ
เหรอ
นี่ค่ะ
หัวแบบ
ปลานะคะ
มันซื้อใหม่
อ่านนะเอาจริงไหมไม่ค่อยชอบกินสามชั้นเพราะว่ามันมันทำให้เรามีไขมันเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกจากงานนี่คนก้อนในบ้านคนหิวเบิดกล้อง
ไปถามเดียวเนี่ยตัวตัวตัวเจ้ามีสินบ่
ก็เดินกิน
นี่
ตัวมีมีแต่มัน
เราจะกินข้าวกันเรื่อง
อุ้ยว่าว่าบอยยังมาแกะด้วยคือบ่กินด้วย
แต่คุณตัวละเกี่ยว
อุ้ยนั่นขอเสียงไว้ว่า
มันก็จะอ่าน
บอกองุ่น
ขอเสียงบอก
ไม่ใช่มวยซื้อมาฝากก่อน
เบิดตัวเจ้ามีแต่มันบ่ล่ะมึงมีสินเลย
นะคะทีมงานหลังเลิกงานจ้า
มากิน.